บ้านแพงสมัยใหม่แล้วก็เป็นเทรนด์ที่ฮิตกันมากเลยในปัจจุบันเนี้ยซึ่งตัวผมเองผมก็ทำนะครับก็คือการทำบ้านแบบที่มี Double Volume การมี Double Volume เนี่ยมันจะดูโล่งและอลังการนะครับก็คือเอาพื้นที่ที่มันสามารถเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เนี่ยไม่ทำเราทำให้มันโล่งๆอ่ะเราทำว่ามองขึ้นไปก็เห็นเพดานชั้น 2 อย่างเงี้ยคือก็ต้องยอมรับว่ามันสวยนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกข้อหนึ่งก็คือมันเปลืองปกติเนี่ยเวลาที่เราสร้างบ้านเราจะเอา BOQ มาทั้งหมดนะฮะเราก็หารต่อตารางเมตรของพื้นที่ก่อสร้างใช่ไหมครับไอ้พวก Double Volume เนี่ยมันเป็นพื้นที่ก่อสร้างที่ไม่สามารถเอาไปใช้สอยได้แต่มันเป็นพื้นที่ที่เรายังต้องก่อสร้างอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้บ้านพวกนี้มันแพงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยแล้วมันก็เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ดูเฉยๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราต้องการความคุ้มค่าของบ้านแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำ Double Volume นะครับเรายังต้องเสียค่าก่อสร้างอยู่แล้วค่าก่อสร้างนั้นน่ะมันเป็นโครงสร้างสำหรับ2ชั้นหรือ3ชั้นนะครับแล้วมันไม่สามารถที่จะไปใช้พื้นที่ตรงนั้นได้แต่มันก็เป็นเทรนด์ที่ฮิตกันในปัจจุบันถ้าเกิดว่าผมจะสร้างบ้านใหม่เองผมก็ชอบนะครับ Double Volume ทีเนี้ยปัญหาของ Double Volume มันคืออะไร มันคือการเปลี่ยนไฟ คุณลองคิดดูว่าการเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยไม่ต้องเป็นโคมไฟแบบว่าหรูๆใหญ่ๆอ่ะแค่หลอดไฟธรรมดาเนี่ยคุณอาจจะต้องตั้งนั่งร้านแล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟข้างบนนะฮะความโปร่งโล่งสบายเนี่ยมันก็แลกมากับความ maintenance ค่อนข้างยากแต่คือปีหนึ่งหรือว่า2ปี3ปีเราเปลี่ยนไม่กี่ครั้งอะแต่ว่าเราใช้พื้นที่เนี้ยในการที่เราจะ relax แล้วก็เราก็อยู่ในบ้านให้มันดูโล่งเนี่ยทุกวันนะครับ Double Volume เป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ด้วยครับ